คลิปนี้ พี่น้องมาเกี่ยวข้าวเด้อมื้อวานเกี่ยวของผู้อื่นของเพื่อนมื้อนี้เกี่ยวข้าวนาเจ้าของ มาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องข้าวเจ้า เกี่ยวข้าวเจ้าพี่น้อง เพิ่นเพิ่นเว้ากับไผ เออติ เกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวทันสมัยเอารถเกี่ยวบ่เอาคนเกี่ยว ค่าใช้จ่ายมันสูงเอาคนเกี่ยวก็สิหลายขั้นตอน เอารถเกี่ยวแล้วสำบายโลด เอาแล้วก็เทใส่รถแล้วก็ไปตากเลย สำบาย สำบายเกี่ยวข้าวเจ้ามะลิ ข้าวเจ้านะคะข้าวเหนียวยังไม่ได้พอเกี่ยวเลยยังเขียวๆอยู่พี่น้อง อ้าวรถเพิ่นเป็นหยังบุ รถเพิ่นติดขัดอยู่ คลิปนี้ก็มาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่โศกดูพี่เด้ มื้อวานนั่นลงคลิปไปแม่นของเพื่อนมื้อนี้ของนาเจ้าของ มาเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าว แต่ว่าครึ้มครึ้มเด้ทั้งฝนสิตกมื้อเช้านี่ฝนตกรินอยู่บ้านพี่น้องฝนตกบ่ บ้านข้อยก็ฝนตกรินนี่เด้ ข้อยหั้งได้ว่าเกี่ยวแล้วข้อยก็เลยเกี่ยว ตกก็ตกตั่วสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ได้ว่าแล้วก็เกี่ยวโลดแหล้ว ได้ว่าก็เกี่ยวโลดเนาะพี่น้องเนาะ ตกบ่ตกก็อย่ามันเถาะ เกี่ยวข้าวประมาณสองไร่สามสองไร่นี่ล่ะ เอาข้าวเจ้านะคะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ